รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง รอบการประเมิน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายสุพเมธ พลเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแสงวิทยายน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ท่านผู้อำนวยการสุพเมธ พลเสน มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะบริหารจัดการและพัฒนาทางด้านการศึกษา ทั้งทางด้านปัจจัย กระบวนการและผลผลิตให้ครอบคลุมรอบด้าน ร่วมกันวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ จัดทำและพัฒนาหลักสูตร การศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สามารถนำหลักสูตรไปปฏิบัติได้จริง ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างสื่อนวัตกรรม จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นผู้ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และมีทักษะทางด้านเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมสนับสนุนในการใช้สื่อที่หลากหลาย ให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา งานทั้งสี่ฝ่ายตามกฎหมายและระเบียบ มีการวางแผนแบบมีส่วนร่วม จัดทำคำสั่งแม่บท แต่งตั้งการปฏิบัติงาน มีการประชุมหารือร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานของสถานศึกษา จัดระบบช่วยเหลือนักเรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและมีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการมอบทุนการศึกษา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนโรงเรียนท่าแสงวิทยายน ได้รับมอบบ้านอบอุ่นในธรรมหลังที่ สิบเก้า อำเภอเมือง ตามโครงการพลังบัววร รู้รักสามัคคี คนไทยไม่ทิ้งกัน มีเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เป็นประธานในการมอบบ้านครั้งนี้ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ กำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือระหว่างครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายอื่น ๆ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชน ให้บริการด้านวิชาการ ให้ความสำคัญงานจิตอาสาในชุมชน สืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันตำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมกับวิชาชีพและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเสมอ ดังนี้ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ คำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีจิตอาสา